ก็ บรรยากาศการซ้อมแล้วก็บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ บรรยากาศการซ้อมตอนแรกมาเอาตรงๆเลยครับไม่รู้จักใครเลยครับ <laughs> ก็แบบมีน้องมีนก่อนรู้จักน้องมีนเล่นละครด้วยกันมาครับก็มาซ้อมมันอย่างสนุกสนานก่อนแล้วพอมาวันเล่นจริงเราก็คุยกันว่าเล่นกันขำๆแต่พอลงสนามจริงดูเดือดครับดูเดือดครับแต่ว่าสนุกครับเป็นแบบเรียกว่าเป็นกีฬากระชับมิตรแล้วเราก็แบบว่าเรียกว่าได้แบบว่าแบบมิตรภาพจากพี่ๆน้องๆครับผมมาแบบเยอะแยะมากมายเลยวันนี้สนุกมากครับกับกีฬาแบบว่าบาสเกตบอล3 พัดครับ
แล้ว วันนี้กดดันไหมคะเวลาแบบเล่นมาตลอดทั้ง
จริงๆเล่นมาหรอกไม่กดดันเลยนะกดดัน5นาทีสุดท้าย5หรือ3นาทีสุดท้ายนี่แหละรู้สึกว่ามันกดดันว่าแบบจะชุดเข้าหรือเปล่าจะลงหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นครับ
แล้วผลงานในช่วงนี้แล้วก็ที่ถ่ายทำอยู่แล้วก็ปีหน้าเป็นไง
อะไรนะครับ
ผลงานทั้งหมดของผลงานในช่วงนี้ค่ะ
ของผม ได้ครับก็ผลงานในช่วงนี้นะครับผมก็มีละครดวงใจเทวพรหมครับเดี๋ยวน่าจะได้ดูทางช่อง3เองเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์ที่ผมเป็นผู้จัดด้วยที่สีชมพูนะครับผมจะ on air นะครับผมในทุกวันเสาร์เวลา5ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ EP 2 แล้วนะครับผมก็ทางช่อง3นี่แหละนะครับหรือว่า rerun กันในช่อง Idol Factory นะครับผมก็ฝากดูด้วยตอนเที่ยงคืนครับ
ก็ฝากช่องทางการติดต่อ
ได้ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสามารถเจอผมได้ทั้ง IG Twitter เองนะครับผม saint_sup นะครับผม SANT นะครับ _SUP ก็เข้ามาเจอกันได้นะครับหรือว่าทางในทาง Facebook เองก็ saint_ศุภพงศ์นะครับเข้ามาเจอกันได้ครับ